เฮ้ยเขามีโจ๊กกินก่อนกินเหล้า
เอาไหมพอแตกคนใหม่
เฮ้ยมันกินก่อนเม็ดนึง
พอแตกใหม่ได้หรอ
ถ้าเป็นขวดก็กินก่อนขวดนึงแล้วก็
เนี่ยเสื้อสีเหลืองๆอ่ะ
หน้าได้พอ
ฮะ
หน้าได้พอ พ่อหน้าอย่างนี้
รวบยอดเลยอ่ะ
ไม่อยู่ด้วยกันเลยหน้าเหมือนพ่อ
เฮ้ยแต่เมื่อคืนกินแล้ว
อีกหน่อยมันจะช่วยเหลือเกื้อกูลพ่อมัน
กินก่อนมากินเหล้า
อ้าวหันหน้ามาหน่อยดิ
กับก็นอน
หน้ามันพ่อมีความ
หนูกำลังทำอะไรคะ
พ่อมันจะได้พึ่งพา
หนูกำลังทำอะไร
อะไรนะ
แล้วเกิด
หมามันคือพอเหมือนเหรอโยเกิร์ตเหมือนพ่อเหมือนเหรอเนาะ
ก็หน้าพ่อมาเลยไง
ก็ดูตามัน
จมูกก็เหมือน
เหมือนหมด
ปากเวลายิ้มฟันเหรอ
อ๋อเหรอฟันหลอเหมือนกันเลย
แน่แน่แน่
เฮ้ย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 
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อย่าซุนคิง
อย่าติ้งอย่าติ้ง
เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ
อย่าโดนนะอย่าโดน
สวยได้
รอครึ่งชั่วโมง
รอครึ่งชั่วโมงเหรอคะหนูอย่าเอามือไปจับนะ
จ่ายตังค์โยเกิร์ตจ่ายตังค์ค่ะ
เอาตังค์จ่ายตังค์ให้พี่
ตังค์ผมครับ
ไม่รู้จัก
จ่ายตังค์ให้พี่ด้วย
จ่ายตังค์ไหนรายเงินอยู่ไหนอะ
เอาเป็นอะไรนะร้อยแห้งตื่นเต้นไงหนูดูยังเห็นยังเห็นเสร็จแล้วนะ
นู่นเขา
อย่าเอามือจับนะอย่าเอามือจับนะรอให้มันแห้งก่อน
ฮะโยเกิร์ตโยเกิร์ต ผู้บ่าวเสื้อเหลืองน่ะ
เมื่อคืนไม่ได้มา
ผู้บ่าวเสื้อเหลืองน่ะจีบแม่จอยด้วยน่ะ
น้องมันหล่อมากเมื่อกี้
รอเขามาเบิ่งใจค่ะเบิ่ง
อี
รอก็บอกคุณเป็นรอก็โยกเกินเลย
บ้านไปรีบย้ายรีบย้าย
ไม่หลังหล่อมากเลยโยเกิร์ต
ไม่ต้องทอน
นี่เป็นไงฝีมือผม นี่
ไม่ต้องทอนใช่ไหมครับ10 บาท
พอแล้วเนาะ
โอ้ยมีตังค์ทอนเลยล่ะ
เอาเขาเอา120
มีเหรียญจ้ะ
150
ไม่อยู่
เขาว่า150ดิ
เอาเหรอ
เห็นโยเกิร์ตดูหรือยังดูหรือยัง
ไอ้แจ็คอยู่ผู้ตี
ไม่กล้าดู
พี่
เห็นยังแต่อย่าเอามือจับนะคะ
ห้ามเอามือจับนะมันจะสวยแล้ว
ให้มันแห้งก่อน
เดี๋ยวมันจะลอกมาเองจะลอก
ขอบคุณนะครับ
นี่
ระวังด้วยนะครับ
อย่าเอาเสื้อโดนนะ
ที่เหลือ
เอา
เอา
อะไรไม่อยากได้เนี่ย
ไก่5 จานหนุ่ม
อ่ะโยเกิร์ต ไหนชิมหน่อย เผ็ดด้วย อร่อยไหม ไม่เผ็ดไม่ต้องใส่กุ้งมีเผ็ดมันเลยเป็นสีแดง
ทำอะไรคะ
กินส้มตำอยู่ค่ะ อร่อยไหมคะ
พี่บิว
อร่อยอยู่
พี่บิวให้หลานกินดีคะ
พี่บิวอย่าอิ่มก่อนหลานนะ
ไหนถ้าเขาไม่เห็นมันก็จับเอาโยนทิ้งทีละอัน
เออโยนทิ้งเลยจะได้เบา
ไก่ย่างส้มตำกันแล้ว นี่แหละปลาร้ายายจะ
ไม่หันหน้ามาเลย
นี่ไงส้มตำอ่ะ
ทำไมขานัดเหมือนเท้านัดเหมือน
เท้าบวม แพ้อากาศอีกแล้ว
เต้นมากกว่ามันบวม
พอกลับไปนู่นนะ ทุกอย่างจะเข้าที่เสียงก็จะหาย มาเมืองไทยทีไร เป็นอย่างนี้ทุกทีไม่เคยได้ร้องเพลง
แพ้อากาศเป็นทุกคน
ขนาดคน ไปเมืองนอกแพ้อากาศ ไปกลับมาเพราะ คนเข้าไปขาว ส่วนใหญ่ไปก็ผิวผ่องมานะ แล้วแกไปแพ้อากาศที่นี่แกเกือบตาย
แพ้เกสรดอกไม้ทั้งนั้น
ใส่เนาะ
ถ้าไปฤดู
ส่วนมากอะเขาจะแพ้ที่ยุโรป
โอ้ยระวังหล่นหิน
น้องอ้อไปถ่ายรูปแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เอาสัก10 รูหน่อย
โยเกิร์ต หนูสั่งส้มตำแล้วไม่ทาน
จะจัดการหนูนะ ก็ ไอเต็มหนมก็ไม่ต้องกินแค่นั้นแหละเขาอิ่มเนาะ
ใครบอกอย่ากินส้มตำอ่ะ หนูเหรอ
ยายก็ตำ
ยายก็ตำให้จ้ะเหมือนเป็นร้อยเลย
ไม่กินเลย
ตำน่ากลัวใช่ไหม
แบ่งใส่ของผู้ใหญ่ก็ได้
ยายไม่ต้องเล่นเครื่องหลายเด้อ
ขอตอนหรือล้วน
เอาของน้องไปใส่กับผู้ใหญ่
นั่นแม่จอยเอาน้ำมาแล้ว
โฆษณาอะไร ไวตามิวเหรอ
ก็ไอ้เน็กมา
เห็นเขาติดป้ายอยู่ตรงกลางน้ำน่ะ
ไหนอ่ะ ทานอะไรคะ
ส้มตำ
ส้มตำเหรอคะ
ฮัลโหล
อร่อยไหมคะ
ค่ะขอใส่คุณเพชรเหรอคะ เอาคุณเพชรเรื่อง
อุ้ย ดูคิตตี้ดีกว่า
อ้าว
นี่
ไม่รู้เห็นมันเป็น
คิตตี้ใครเอ่ย
ไม่ได้
นิ่งๆสิคะ
ไม่เห็นโทร ก็ไม่เห็นได้ยินเสียงนี่ ติดอะไรมันฉันก็เปิดเครื่องตลอดฉันยังโทรแล้วฉันยังโทรไปนัดเรืออยู่เลย โทรหาโทรเข้าเบอร์พี่อ๋อยด้วย ฮะ
มาอีกไหมคะ
เขาไม่ได้ทำงานเหรอ
ชอบที่นี่ไหม หนูอยากมาอีกไหมคะ
ไม่เขาก็ไม่ค่อยรับโทรศัพท์ฉันด้วย
อ่ะ อย่าพูดในกล้องนะคะ
ทีหลังขอเขาโทรศัพท์ฉันด้วยไม่โทรบ่อยหรอกโทรตอนเปิด
รอบหน้าจะมากับใครมากับยายออน ยายพีนยายดีไหม
ไม่เอา
แล้วจะมากับใครล่ะคะ
มากับตาศูนย์
อืม ไม่ก็โทรถามเฉยๆไม่โทรบ่อย
แบบที่มาไล่ชื่อมาเลย
ไม่โทรหาบ่อย
พี่อ้อ
ป้าอ้อ
ป้าอ้ออันนี้ป้านัท
นี่แหละนี่แหละพี่จอย
ไม่ได้ค่ะ
พี่จอย
พี่จอย
จ้า พูดดังๆเลยแม่จอย
พี่จอย
ตัวเองก็มาหาว่าอาทิตย์ตีกลับมาเช้า
แม่จอย
ป้าอ้อป้านัด แม่จอยพี่กัน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ เพราะคืนนี้ฉันไม่นอน
อ๋อ
น้าบิว
พัทยาแม่ยังอยู่พัทยาอยู่
นั่น
ยายบิว
ยายบิว
ไม่ได้เจอ
พี่กันนะพี่กันนะ
ย่ากัน
เดี๋ยวดูก่อนฉันกลับมาจากพัทยากี่โมงต้องออกพัทยา ออกจากพัทยาก็ต้องเป็นอาทิตย์เช้าใช่ไหม
ไกลนะ
เพราะแม่อยู่นั่นอ่ะ เขาผู้ใหญ่ไม่รู้แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาจะกลับมากี่โมงอ่ะ
บอกว่าเอาเอาเขา
มันไม่ได้อยู่กับเขาแล้วอ่ะ
เอาสองไก่เนาะ ไก่เดียว
เนาะอาทิตย์หน้าวันที่เท่าไหร่เนี่ย
เอาข้าวเหนียวด้วยป้อนน้องอ่ะ
นั่งสิคะนั่ง
งานแต่งงานนี่ดีไงอาทิตย์หน้า
เอาข้าวเหนียวอันเดียวป้อนน้องนั่น
ก็นู่นแหละแม่กลับ มีอะไรก็โทรมาเหรอตัวเองอ่ะ
แขก VIP บ่ซื้อเจ้า
อุ้ยอะไรมาบินมาบินอุ้
ก็ใช้โทรศัพท์โรงงานไง
ย
เล่นน้ำอีกก็ได้นะ พี่ลุงเล่นน้ำอีกก็ได้
ก็ตำอะไรตำมะม่วงเหรอ
ยังเลย เพิ่งจะเที่ยง
อีกชั่วโมง
นั่งดูไม่ดูเป็นวันเลย ดูวันหัวเขียวเกาะเต็มที่เลย
บอกนัดดินัดใช้ลิ้นตวัดครับ
พอแล้วอิ่ม วันนี้กินไปตั้งหลายตัว
เอากินนิดเดียว
น้ำ เอาอย่างจะมากิน
นี่หิวอิ่ม ตำมะม่วงยาย
บ่แม่นว่าฝานปกปกิน
ตำมะม่วง
อยากให้ยายเขาเป็นจังซี่เนาะ เนาะยายสีพูดอะไรก็ยิ้มตุยตุยเคี้ยวแต่หมาก
มียายหนึ่งด้วย เว้าน้ำก็บ่ได้ยิน มันย่าเว้าน้ำเฮานี่เว้าดีดี
มันยังว่าบอกไม่ได้ยินเสียง
เออ ให้ระวังเที่ยว
มุ่งหน่อย
<laughs> ดูหลานนั่งหัวร้อนอ่ะนะ
ห้องน้ำมันนี่ เขาอยู่อัน ไปทับทิมต้มตำ
ยายผู้ใด
ยายพวกหนูนี่แหละ
โอ้ย
ยายผู้ใดยายพวกหนูนี่แหละ
ยายการนวดเหรอ รู้จักความ ว่าแล้วนวดให้หมู่บ้าน
เออ เมื่อวานโลกเป็นหวัดทับทิมบอก
พุทราเนี่ยจ้ะ
พุทราทับทิม
เดียวกัน
ทับทิมอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนเลย
เลยพุทราไปก็เป็นทับทิม
ตรงที่เราไปกินข้าว
โยเกิร์ตนอนกินเลยไหมลูก เนาะ
กระโดดตู้มลงไปเลยแม่มุดลงไปเลยแม่ ค่ะกินส้มตำเลยประหนาดใจตายอีกต่างหาก
โยเกิร์ต โยเกิร์ต หันมานี่สิ
นัดเรียก
บอกตาสุนสิ
กินส้มตำอร่อยอร่อยบอกตาชวนด้วยนี่
หันหน้าเลยหันหน้า
บอกตาสุน ดังๆ โอ้ยโอ้ยเอาทิ้ง เอาทิ้ง
เหียแล้วเหียแล้ว
เหียคือยังไงอะ
ตกลนตกคืออะไรตกคือลน
ลนคือ